ถ้าน้องตื่นจะยากเลย
ใช่
เดี๋ยวแค่นี้พอ
แค่นี้ ป๊าป๊าบอกตัดแค่นี้เหรอคะ
โอเคขอโทษขอโทษป้าป่าที่ไรมันเป็นอย่างนี้ทุกทีแหละ
จริงเหรอ
พาทุกคนมาเยี่ยมชม บ้านแมวก่อน นี่บ้านแมวไฮโซปะ <laughs> บ้านแมวกับบ้านคนน่ะทำสไตล์เดียวกันเลยนะเพราะน้องอะอยู่ในซอกแล้วหลังๆมาแม่บอกว่าเจอแมลงสาบเดี๋ยวเรามา ทำการจัดการกันค่ะ ไปให้ถึงล้าน sub ฝากกด Subscribe ให้พาวหน่อยนะคะ
สวัสดีจ้า One Day Vlog วันนี้นะคะ กับ EP นี้ที่ทุกคน อยากดูกันตอนนี้นะ อยากดูแบบนช่ายาวๆนช่าตอนนี้ประมาณแบบเดือนครึ่งแล้วเนาะเดือนครึ่งแล้วก็ ไม่ค่อยได้พาไปไหน เพราะน้องยังเล็กอยู่อะไรเงี้ยอยู่แต่บ้าน แต่ว่าวันนี้จะพาน้องออกจากบ้าน ให้ไปเห็น moment ตอนที่อยู่กับปู่กับย่ากันเยอะๆ เพราะว่าทุกคนอยากเห็นคุณปู่อุ้มนช่ามากว่าแบบ เอ้ย จะ feel แบบอบอุ่นจะน้องจะร้องไหมแบบ reaction คุณปู่จะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้จะพาไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้แม่ด้วยนะ แม่จะได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปเนาะทุกคน วันนี้เนี่ยเดี๋ยวกำลังรอช่างมาตัดผม ให้นช่าแบบ ได้เป็นโป้งเหน่งจริงๆแหละคลิปนี้ <laughs> พาวถามแบบชาวเน็ตอะเสียงแตกมากเลย บางคนก็บอกว่า
โกนไปเลยค่ะ น้องจะได้แบบผมขึ้นสวยๆอะไรเงี้ยเนาะบางคนก็บอกว่าถ้าน้องมีผมอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องโกนก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวผมน้องจะขึ้นช้า แต่บางคนก็บอกว่าขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ค่ะหมามีแล้วแต่เลยว่าแบบถ้าบางคนกรรมพันธุ์เนี่ยผมพาวเนี่ยผมเยอะอยู่แล้วใช่ปะน้องก็อาจจะได้กรรมพันธุ์พาวไปเพราะว่าผมน้องเยอะ แต่ถ้าได้เสี่ยโบ๊ทน้องก็จะผมน้อยเพราะว่าเสี่ยโบ๊ทผมน้อยแล้วก็ผมเส้นเล็กอะไรเงี้ยทุกคน
แต่ว่าแต่หลายแต่มากก็ให้ช่างมานะคะ เดี๋ยววันนี้มาทำที่บ้านเลยตัดที่บ้านเลย ขึ้นหน้ารอก่อนนะคะ วันนี้ก็ใช้ cushion พราวฟ้าโซจึ้งเหมือนเดิม หน้าเนียนละฉ่ำ glow อย่างอันนี้ปิดรอยสิวหน่อย ใช้จนจะหมดตลับแล้วนะ ตลับนี้ เบอร์ 02 มันขายดี เดี๋ยวของเข้าแล้วค่ะ 9.9 นี้จะมีของเติมมานะคะ สวยแล้ว cushion พราวฟ้าฉ่ำ glow โซจึ้ง โอ้โห ยังไงลูกฮึบยื้อยื้อฮึบ เก่งมากนะคะ นี่พลิกซ้ายพลิกขวานะคะ ไออาอะไรอ่ะ
นี่
ยิ้มยิ้ม ยิ้ม
<laughs> มาแล้วพี่เล็กมาโกนผมให้ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
ถ้าน้องตื่นจะยากเลย
ใช่
โป้งเหน่งหนึ่งข้างแล้วค่ะ ยิ้มอ่ะเหรอ
เดี๋ยวแค่นี้พอ
แค่นี้ป๊าป๊าวางตัดแค่นี้เหรอ
แค่นี้พอแล้ว
มีต้นหอมอยู่ใช่ไหมครับ
มีค่ะ
เตรียมผสมน้ำอุ่นนิดนึงนะครับแล้วพอเสร็จปุ๊บก็ต้องเช็ดให้เขาเลยครับ
ต้นหอมเหรอคะ
หอมแดงหอมแดงครับ
เหรอคะ
ใช่หอมแดง
ทำไมถึงต้องใช้นะ
มันเป็นสูตรโบราณครับ
สูตรโบราณอาจจะได้
เขาจะได้ไม่เป็นหวัด
อ๋อไม่ได้ไม่เป็นแบบมันเย็นใช่ไหมคะตอนนี้
ทำให้ อย่างว่าเป็นสมุนไพรเนาะทำให้เวลาเขาหายใจจะได้โล่งเพราะว่าพอไม่มีผมแล้วเวลาอากาศมัน เปลี่ยนนะครับเขาจะไม่สบายง่าย
อ๋อ ปกติรับไปที่บ้านไหมคะหรือว่า
ก็มีครับส่วนมากปมผมเด็ก โกนผมไฟก็ต้องไปโกนที่บ้านลูกค้าครับ
อยู่แล้วอยากให้ไปที่บ้านต้องติดต่อยังไงได้บ้างคะ
เล็ก Barber Shop เลยครับ
เล็ก Barber
ใช่ครับ
เล็ก Barber Shop
ใช่ครับ
นานไหมคะกว่าจะขึ้นเดือน
ก็ประมาณ15 วันก็ขึ้นแล้วครับ
15 วันก็จะเป็นแบบไหลๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะเสร็จแล้วค่ะเหลือแค่นิดเดียว
เดี๋ยวล้างไส้แล้วค่ะ
ไฟผมลากไส้เหรอคะ
ใช่
เป็นไงคะเด็กเก่งไหม
สุดยอดสุดยอด
เขาโตในท้องเด็กนาน10 เดือนนะคะ
สุดยอด
10เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เดือนกว่าจะออกไม่ยอมออกครับ
ไม่ยอมออก
ไม่ยอมออก
เบบีก็คือแบบเก่งมากเลยนะทั้ง2 วันแบบว่าไม่ร้องเลย นอนหลับทั้ง2 วันเลย
เพื่อนไงเย็น
เพื่อนเหรอ นี่เหรอเอามาทำอะไร
เอามาใส่ผสมน้ำ
น้ำอุ่นอยู่นี่
กลิ่นหัวหอมแบบ
กลิ่นแบบว่าถ้าสูดเยอะๆนี่โล่งจมูกเลย
เอาน้ำอุ่นผสมแล้วก็
ขยุ่มแบบบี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 ให้เข้ากับเนื้อหน่อย
ดูดิมอส
หอมแท้ๆค่ะหอมแท้
หอมแท้
ดูตรงกระหม่อมก่อน เอ้ยทำไมกันกระหม่อมก็คือตรงนี้ครับที่นุ่มๆเลย
เอาอันนี้แบบทั้งอันอย่างนี้
ใช่ใช่เอาไปที่ใบๆอะไรพวกนี้
ใบ
แต่ก็ทาแบบเบาๆวนๆนะครับวนๆเบาๆนี่เป็นเคล็ด เลี้ยงง่ายนะลูกก็บอกด้วยเลี้ยงง่ายนะลูก
ง่ายนะคะคุณเก่ง
กระหม่อมอยู่ตรงนี้นะครับวนไปเลย สุขภาพแข็งแรงนะ
สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮง
เป็นใครเฮงเฮง ใครเฮงเฮง โอเค
โอเค
คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองโอเคแค่นี้เหรอคะต้อง
แล้วก็ไม่แล้วก็ที่เหลือก็ทาตัวเลยครับ
ทายด้วยโอเค
ตามพี่มาทา
พี่วดมา
เดี๋ยววดทาก็ได้ครับ
ทาทั่ว
ทาแบบไม่ต้องย้อนขวัญนะครับทาตามธรรมดา
หน้าตาแป๋วเลยเห็นไหมลูก
ใช่ดูดีดูดีโอ้ สมมติกล่าวนะครับ
กล่าวอะไรสักอย่างอย่าเงียบ
ป้าป๋าเรียกเขาเรียกเลยลูกป้าป๋า
ป้าป๋าได้ไงมั่ง
ดีอยู่แล้วทุกอย่างดีหมดอยู่แล้วหนู happy
ใจเย็นๆ
โอเคขอโทษขอโทษป้าป๋าที่ไรเป็นอย่างนี้ทุกทีละ
จริงเหรอ
เป็นคู่กัด
โอเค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 เสร็จแล้ว
คู่กัดกันคู่กัดกันคู่กัด
จุกไปไหน
โอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย
ถึงแล้วบ้านคุณปู่ถึงแล้ว คุณปู่ออกมายืนรอแล้ว ไหนดูซิ
โอ้ตกเลย
อะไรตก มาแล้ว
อ่ะได้มากันสักทีนะคะที่บ้านปู่บ้านย่าทุกคนจะบอกว่าคือก่อนหน้านี้ที่ไม่พามาเพราะว่าที่เนี่ยเลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวเยอะมากหลายตัวมากถ้าทุกคนติดตามพาอยู่แล้วเนี่ยโดเลก็อยู่ที่บ้านนี้ด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปหาโดเลกว่าจะพามาคือต้องให้แบบเก็บบ้านทำความสะอาดกริบกริบเลยทุกคนเพราะว่าน้องนช่าเนาะก็คือยังเด็กเล็กมากๆถือว่าเป็นทารกเบบีอะ ต้องให้แบบความสะอาดเป็นเลิศถึงจะทำมาได้แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านแมวก่อนบ้านคนแล้วกันว่าแบบเอ้ยน้องแมวที่บ้านเนี้ยเขาอยู่กันยังไงสบายดีไหมนะคะเมื่อกี้ก็คือพาเบบีไปฝากกับคุณย่า แล้วแม่ก็ พาทุกคนมาเยี่ยมชม บ้านแมวก่อน อยู่ข้างนอกจะแยก part แบบเป็นส่วนตัวเลยน้องแมวเขาก็อยู่กันเป็นส่วนตัวนะคะแต่แมวที่บ้านเนี้ยบ้านเล็กเนี่ยจะเป็นแมวจรที่ คุณย่า แม่เสี่ยโบ๊ทอะเก็บมาเลี้ยงเพราะว่าสงสารน้องๆอุ้ยดูดิจริงๆพาไม่ค่อยสนิทกับน้องแมวที่บ้านหลังนี้เท่าไหร่พามีแมวตัวเดียวคือโดเลนะคะที่สนิทกันเดี๋ยวให้ดูนะ1 2 3นี่บ้านแมวไฮโซปะ <laughs> บ้านแมวกับบ้านคนน่ะทำสไตล์เดียวกันเลยนะอันนี้บ้านแมวบ้านแมวที่อยู่ในสวนอันนี้บ้านคนทุกคน ถือว่าเป็นคลิปเปิดบ้านแมวสวัสดีค่ะ มาหาแหละ โน่นตัวสีส้มข้างในชื่อฉลาดทุกคนจะเป็นแบบเป็นแมวจ่าฝูงมากตอนแรกคืออยู่กับใครไม่ได้เลยนะเพราะว่าจะไล่ตีคนอื่นเขาอันนี้ก็อยู่กับแม่ย่ามานานแล้วนะคะเป็น10 ปีในบ้านเนี้ยจะมีทั้งหมด4ตัวค่ะฮัลโหล แม่ จะมีบ้านต่างๆนะคะที่รับเล็บใดๆเอ่ยเรียกได้ว่ารักสัตว์มากๆนะคะดูแลแบบอย่างดีบ้านแมวนี่ติดแอร์นะมีพื้นที่นี่มีมุ้ง กันยุงตรงนี้ก็เป็นโซนแบบ อากาศถ่ายเท
ให้น้องมาเดิน
ให้น้องมาเดินข้างในอย่างนี้ มีที่ออกมามีประตูทางออกนะคะ แบบเผื่ออยากรับลมอย่างนี้เนาะนี่มีประตูทางออกตรงนี้ให้น้องแมวเดินออกมาได้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโดนแมวซวบไหมยังไม่สนิทกันห้ามออกนะคะสองตัว อ้วนตุบทุกตัว
จริงอ้วน
แมว เดี๋ยวพาไปหาโดเลกันจริงๆคิดถึงโดเลมากเลยอะตั้งแต่แบบมีเบบีอะคือโดนกีดกันมากเพราะว่าเหมือนกับมันมีเชื้อบางอย่างในฉี่แมวอะที่เขาไม่อยากให้พาวอุ้มไปเดี๋ยวเราเข้าทางนี้ก็ได้ก่อนเจอโดเล เจอพี่ hyper ก่อนหนึ่งแมวตัวที่หนึ่งพี่เศรษฐี ตัวนี้ชื่อเศรษฐีค่ะ นี่แล้วก็คือวางห้องน้ำแมวกลางบ้านแบบนี้เลย <laughs> นะคะเอาห้องอาหารเนี่ยทุกคนคืออย่างหนึ่งที่พาเป็นห่วงเลยนะเนี่ยเพราะน้องอะอยู่ในซอกแล้วหลังๆมาแม่บอกว่าเจอแมลงสาบก็เลยนั่นแหละต้องให้ทำความสะอาดแบบกริบๆเลยไป search หาข้อมูลวิธีกำจัดแมลงสาบ ทำอย่างไรเพราะพาเป็นคนหนึ่งที่สัตว์บนโลกนี้พาไม่กลัวเลยแต่พากลัวแมลงสาบมาก มีคนแนะนำอันนี้มาทุกคนเดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูว่ามันแบบเฮ้ยมันใช้แล้วเลิศจริงอะไรจริงนี่ คือสิ่งนี้เดี๋ยวเราไปป้ายให้ทุกคนดูกันถือว่าป้ายยาไปเลยในตัวจะเป็นของ b r a t a n i c Gel ค่ะยี่ห้อ Enview ทุกคนเดี๋ยวเรามา ทำการ จัดการกันค่ะเราต้องไว้ในจุดที่น้องๆทุกคนเลี้ยงไม่ถึงนะคะ โอเคไหมคะนี่ทุกคนจะให้ดูเนื้อเจลน้องเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เอาไปที่มุมอับมันเป็นเจลอะที่แค่แบบหยอดทิ้งไว้แล้วแมลงสาบจะเดินมากินเองแล้วก็ตุยเย่เดสโมเร่ภายใน 24 ชั่วโมงแล้วตัวอื่นๆอะ ที่อยู่ในรังอะก็คือจะไปกันหมดเลยนะคะ ง่ายมากมันเป็นเจลที่แค่หยอดไว้แบบนี้ทุกคนหยอดไว้เฉยๆแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวแมลงสาบจะเดินมากินแล้วก็ตุยเย่ภายใน 24 ชั่วโมงแล้วเดสโมเร่เดสโมเร่ภาษาใต้ <laughs> ภาษาใต้คือตุยเย่นั่นเองนะคะ นี่จัดการได้ยกครัวทุกคนยี่ห้อนี้นะ Enview Bretanic Gel เดี๋ยวไปหาโดเลก่อนยังไม่เห็นโดเลเลย ใครที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงนะคะแล้วก็เจอปัญหานี้แนะนำจริงๆค่ะตัวนี้มีการรับรองมาตรฐาน HACCP ปราศจากสารก่อภูมิแพ้จากการสัมผัสตอบโจทย์การใช้งานสำหรับบ้านที่มีเด็กกับสัตว์เลี้ยงนะคะจิ้มที่ตะกร้าได้เลยมีโปรสำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะคะบ้านไหนที่อยากลองซื้อใช้นะคะก็ได้ส่วนลดไปเลยตั้งแต่ชิ้นแรกเลยค่ะใช่ไหมโดเลไม่ต้องไปคาบแมลงสาบอีกต่อไปแล้วนะมามีจัดการให้แล้วนะคิดถึงมามีไหมคะ ตัวใหญ่มากตัวหนักเท่ากับเบบีเลยอ่ะเฮ้ยขี้อิจฉา <laughs> อ่ะดูกันเอาเองว่าที่หลับที่นอนแมวนั้นน่ะมีทุกที่ของบ้านจริงๆไม่เกินจริงกระบงกระบะทรายเห็นไหมล่ะในครัวในเคออะไรก็มีนะคะ คือแบบ เลี้ยงแบบฟรีดอมมากแมวที่นี่คืออยู่สบายมากกินอิ่มนอนหลับเป็นแบบบุฟเฟ่นี่ไง ฉันบอกแล้ว ตัวนี้ชื่อ
จิมมี่
จิมมี่ ก็คือแบบพาบอกแล้ว นี่คือในครัวไทยที่บ้าน ก็ยังมีแมวนะคะ อุ้ยแมวที่บ้านนี้แบบอายุ 10 ปีขึ้นหมดเลยอะโดนเลยก็ 10 ปีแล้ว ทุกตัว 10 ปีขึ้นหมดแล้วอะคุณยายแมวมากนะคะถ้ามันมีป้ายไว้ให้ไหม ตรงถังขยะเอาไหมเผื่อมีแมลงสาบไงในครัว
ยอด
มันทุกที่ทั่วทุกมุมบ้าน นี่นะคะ สรุปว่าคลิปนี้คุณนับแมวได้กี่ตัวคะ นี่คือสาเหตุที่ยังไม่พานช่ามาหาปู่ย่าสักที <laughs> ต้องจับไปรวมกันบ้านนู้นก่อนนะทุกคน แต่นี่คือแมวที่สนิทกันที่อยู่ในบ้าน นี่โอ้วันนี้คุณย่าสวยจังเลยค่ะ
ไปงานมาวันนี้ไปทำบุญมา เออหลานรักของยา เออทำปากจูไอ้เหี้ยจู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 
นี่คุณปู่ไปล้างมือเตรียมแล้วค่ะ
ไม่มันอุ้มเลยร้องอ่ะ
ดูสิ
เอาจุ๊บหน่อยดีกว่าเอาจุ๊บหน่อยจะได้
น้องหัวฉวยมากเลยนะคะ เอาจุ๊บจุ๊บเหรอ
ง่วงแล้วเริ่ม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 ง่วงแล้วโอเค โอเคโอเคเอาจุ๊บรอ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 จุ๊บแป๊บหนึ่ง ทุบแล้วทุบแล้วโมโหแล้วเนี่ยเห็นไหมโมโหแล้ว
A few moments later.
หากงสิ หากงสิร้องแน่ว่า ร้องแน่แน่แต่ไม่เป็นไรเลยนี่ไม่เป็นไรเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะยาโอเคค่ะอ่ะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยคุณตาก็รักรัก
ไม่เป็นไรเนี่ยเออเนี่ยได้แล้วนะ
โอ้คุณปู่อุ้มได้วันนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ สนิทกันแล้วนะคะ
อะไรจ้าอะไรจ้า
เก่งมากเบบีเก่งมากค่ะ คุยเหรอคะ
คุย
คุยกับคุณปู่เหรอคะ เสี่ยโบ๊ทจะแกล้งแม่อีกแล้วไปเรียกแม่มาดูช็อตนี้อีกแล้ว โอ้ยอยู่นิ่งมากเลยอ่ะทุกคนดูดิหนูน่ารักไหมคะคุณปู่ค่ะ ทำไมเธอเรียกแม่มาให้อิจฉาอะไร
ให้เขาอิจฉาพ่อนิดนึง
ทำไม
พ่อทำได้นี่เขาอุ้มไม่ร้องแล้วเห็นไหม เห็นไหม
หลับดิก็หลับดิ
อุ้มไม่ถูกท่าก็จะไม่ร้อง
ยังไม่หลับยังไม่หลับตาโตตาโตเลย
อิจฉาไหม
อะไรเนี่ย
คุยคุยโอ้
คุย
คุย
โอ้ยอยู่ได้นานแล้วเนี่ยแม่ไม่ร้องเลยอ่ะ
เมื่อกี้เขาเล่นเขาก็นอนชอบตรงนั้น
พ่อเขาไม่จับคอแบบนี้ถ้าเขาจับคอนี่ก็จะร้อง
จับคอเหมือนมันเกิดเบสอะ
อันนี้
จะกลับแล้ว
คุณย่าอุ้มมาแล้วค่ะคุณย่าเขาอุ้มไม่ร้องใช่ไหมนะชา
ถ้าบางทีร้องเหมือนกันพอร้องก็ตกใจยากตกใจ เวลาร้องรีบส่งให้คนอื่นเลยไม่อยากให้หลานร้อง จะชนหน้าหน่อย
นช่าอิ่มแล้วใช่ไหมคะตาแป้วเลยค่ะอุ้ยนี่เขาบอกว่าเป็นแฝดคุณย่าดูซิเหมือนกันจริงๆไหม
เหมือนเลย
คิ้วเหรอคะคิ้วกับโครงหน้าน้องใช่ไหม
เดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวหน้าเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละเด็กอะมาทีก็ดีใจ อยากให้มาอยู่มันที่นี่ไวๆ
คุณย่าต้องเก็บของแล้วนะคะ
<laughs> ของเยอะมาก
ดีจ้า เรา
ห่วงไฮเปอร์ห่วงพ่อ
โอเคโอเค
โอ้ยลงทุนไปเยอะแล้วนะลงทุนไปเยอะแล้วนะเดี๋ยวกลับนะ
ชาดีๆชา
โอ้ยนี่
ดีๆค่ะ
คนให้ค่าเทอม
ดีๆค่ะ นี่นะคะพามาเดินเล่นรับลมชมวิว รับวิตามินดีแสงแดดนะคะคุณพ่อพาเดินส่วนพาทำอะไรคะ ปั๊มนมนะคะปั๊มนมเป็นอาหารมื้อถัดไปให้เบบีใช่ไหมคะกินนมเก่งมากนะคะใครเป็นคนกินนมเก่งหนูค่ะ เสี่ยโบ๊ทดูเป็น family man นะ เด็ก
เลี้ยงลูกได้สบายมาก
จริงหรือเปล่า
สบายถูกคอเนี่ย
แต่ว่าอากาศดีนะ
ดี
ลมเย็นๆเบา
ๆนอกบ้านอากาศดีข้างในบ้านฝุ่นเยอะจัด
เพราะอะไรคะ
เป็นโกดังเก็บของอะ
ยังเก็บไม่เสร็จเลย
จนท้องยันคลอดแล้วเนี่ย
เมื่อทุกคนสงสัยว่าเมื่อไหร่เสี่ยโบ๊ทจะเปิดบ้านรีวิวเปิดบ้าน
ไม่มีทางอะ เพราะบ้านไม่มีทางโล่งอะ
บอกทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์
กดเยอะๆกดติดตามนะ
ให้นช่าหน่อยนะคะ
ถ้าเกิดอยากดูนช่าบ่อยๆก็กดเยอะ
ๆใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดลงคลิปแล้วมีคนดูหลักพันวิวก็
ไม่ถ่ายแล้วเหรอ
เลิกค่ะลง TikTok
ไป บ๊ายบาย